เอ่อ TOSSM นะวันนี้ผมพูดเรื่องที่ไม่เคยพูดมาก่อนเลยนะฮะก็ ไม่ต้องดีเบตกับใครนะครับ พูดอยู่คนเดียวนะฮะเรื่องของการดูแลหลังผ่าตัด ซึ่งผมคิดว่าอันนี้สำคัญมากนะฮะ rotator cuff เนี่ยซ่อมดีแค่ไหน ถ้าหลังผ่าตัดเนี่ย ดูไม่ดีผมคิดว่ามันเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ result เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไงก็ได้ให้ cuff มันติดนะครับ ถ้า cuff ติดแล้วเนี่ยโดยทั่วไป patient เนี่ยจะอาการดีนะ ถึงแม้จะระหว่างทางมันจะมี stiff นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะดี ขอให้มันติดก่อนนะครับ นั้น factor ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยจริงๆก็มี สาม ปัจจัยด้วยกันนะครับ ก็มีตั้งแต่เรื่องผู้ป่วยนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปปัจจัยมันเราควบคุมไม่ได้อายุอย่างเงี้ยควบคุมไม่ได้ pre-op stiffness นะครับ smoking บางทีห้ามก็ไม่ก็ไม่ยอมฟัง compliance นี่สำคัญมากนะคนไข้หลังผ่าตัดเนี่ยถ้าเขาดื้อนะครับ หรือว่า มีโปรโตคอลของตัวเองเนี่ยนะฮะ อันนี้มีโอกาส fail สูงเลยนะครับงั้นหลังผ่าตัด rotator cuff เนี่ยโดยทั่วไปต้อง stiff นะครับ ไออันปัจจัยที่ สอง คือ cuff factor นะครับ cuff tear size นะครับ retraction เป็นยังไง quality เป็นยังไงนะครับ นะอันนี้ก็สำคัญนะครับ เป็นมา เป็นสั้นเป็นนานนะ chronic แค่ไหน ปัจจัยที่ สาม ก็คือ surgeon factor นี้ก็สำคัญนะครับ อยู่ที่ skill อยู่ที่เทคนิคนะครับ ส่วนใหญ่ที่เรา control ได้ก็คือมีเรื่องของ surgeon factor กับ patient factor นะครับ failure rate vary ตั้งแต่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เวลาที่ cuff จะ fail เนี่ยนะครับ หกเดือนนะครับ cuff จะแข็งแรงเนี่ย root to failure มันจะแข็งแรงที่สุดที่ หก เดือนนะครับงั้นก่อน หก เดือนเนี่ยต้องบอกคนไข้ว่ามีโอกาสที่มันจะ fail ได้นะครับ อย่างที่อาจารย์เอกบอกว่าเวลาที่ทำ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยก็ต้องให้มั่นใจอย่างน้อยก็ต้อง หก เดือนขึ้นไปนะครับนะ เวลาบอกคนไข้ rotator cuff tear เนี่ยบางทีคนไข้จะมาเซ้าซี้มาหมอเมื่อไหร่จะหายนะครับ เนี่ยต้องหลายเดือนแล้วยังไม่หายบอกเขาไปเลยว่า หก เดือนนะครับ at least ถ้าหายก่อนเนี่ยคนไข้ก็happy นะครับ แล้วก็ขู่ให้เยอะๆนะครับ คนไข้พวกนี้เนี่ยต้องขู่นะบางทีคนไข้เนี่ย ทำ rehab ตามใจชอบหรือว่าไป rehab เอง โดยที่ไม่ได้บอกเรานะฮะ พวกนี้อันตรายมากเพราะบางที rehab เขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรไปนะครับ แล้วเขาก็จับดัดเต็มที่นะฮะ compliance ของคนไข้เนี่ยนะครับสำคัญมากดูที่ตัวเลขนะฮะ risk ของการเกิด failure หรือ retear เนี่ยสูงมาก นะฮะร้อยห้าสิบสองเท่านะฮะสูงมากนะฮะที่หก week ถึงสิบสอง week เนี่ย retear rate ค่อนข้างสูงมากนะครับ งั้นถ้าคนไข้ poor compliance เนี่ยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยภายในหกถึงสิบสอง week เนี่ยครับมันจะ fail นะครับ อีกปัจจัยหนึ่งคือเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดนะครับ การ tying knot ทางด้าน medial side ที่อาจารย์เอกกับพี่จิ๋วพูดไปแล้วเนี่ยสำคัญมากนะครับ อย่างที่ยงกลีเขายกเขาเลอะเขาไม่ทำ double row เนี่ยก็เพราะว่าเขาพบว่ามีเอ่อ double row เนี่ยมีปัญหา tear ที่ตรง muscle tendon junction เยอะนะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสที่ Tear เขาทำมาจากที่หนึ่งแล้วก็ tear ที่ตรง muscle tendon junction แต่ตรง footprint เนี่ย healing ได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ทำนะคล้ายๆของอาจารย์เอกก็คืออาจารย์ผมจะ pass suture ไปที่ทางด้าน medial side เลย แล้วก็ทำ tension คล้ายๆ tension band มาที่ตรง lateral side นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น tension band นะครับ fixation นะครับ healing ก็ดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ publish ไปวิธีที่ในใช้ในการซ่อมของผู้ที่เป็น type ทู tear นะครับ ก็คือเรา pass suture ไปทั้ง medial side นะครับ อาจจะใส่หรือไม่ใส่ anchor ก็ได้แล้วแต่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ fix มาที่ lateral row นะการทำ knot tying เนี่ยก็มีปัญหา ถ้าถ้าดูจากวิดีโอนี้เห็นว่าเส้นเลือดเนี่ยมันไม่สามารถจะวิ่งผ่านตรงที่ซ่อมได้เห็นไหมฮะเส้นเลือดที่เต้นตุบๆเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่ามันมีการ strangulation นะครับ มี paper รายงานตั้งแต่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะที่พบว่ามี type ทู tear นะฮะหรือการมีการ tear ที่ตำแหน่งที่ knot นะครับ อันนี้ก็ปัจจุบันนี้ผมก็จะใช้เทคนิคที่เรา injury กับ cuff น้อยที่สุดก็คือเราจะใช้ suture เนี่ย pass เข้าไปใน cuff เนี่ยประมาณ สี่ รูนะครับ แล้ว หนึ่ง รูเราจะใช้เป็น triple load เราเรียกว่าเป็น hybrid นะครับ หรือ three in one นะครับ ข้อดีก็คือว่าเรา trauma กับ cuff น้อยนะครับ เราก็จะผูกหน้าปมหนึ่งหลังปมหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็เป็น bridge ตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่ lateral row หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมเคยไม่ผูกเลยอย่างที่อาจารย์เอกเนี่ยผมเพราะว่าเวลาที่เราเอากล้องใส่เข้าไปได้ในจอยเนี่ยมันจะพบว่าบางครั้งมันมี gap นะครับงั้นการที่เราผูกบ้างเนี่ยนะครับก็จะทำให้ตัว gap ด้านในเนี่ยมันน้อยลงนะครับปัจจุบันก็จะเป็นลักษณะที่เป็น hybrid repair เราก็จะแผ่ให้มันกว้างๆนะครับ Stiffness หลังผ่าตัด rotator cuff เนี่ยควรจะต้องมีนะฮะยิ่งคนไข้ยิ่ง stiff โอกาสติดยิ่งสูงนะครับ paper นี้บอกว่าคนไข้ที่ stiff เนี่ย external rotation น้อยกว่า ยี่สิบ องศานะครับ เพราะว่า retear rate แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะนะครับ แต่ว่าถ้า external rotation หรือ range motion ดีเนี่ยโอกาส retear rate จะสูงขึ้นนะครับ Pre-op ของคนไข้ที่มีปัญหาจะ stiff เช่นคนไข้ที่มี calcium deposit คนไข้ที่มี frozen ก่อนผ่า คนไข้ซ่อม SLAP ซ่อมพาสต้านะครับ พวกนี้นี่มีโอกาสที่คนไข้จะเกิด stiffness หลังผ่าตัดได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องระวังนิดนึงในคนไข้กลุ่มนี้นะครับ การ early หรือ delay mobilization เนี่ยเพราะว่าไม่แตกต่างกันเลยนะฮะที่ result นะครับที่ หนึ่ง ปีนะฮะเพราะว่าไม่แตกต่างกันการที่เราจะ passive motion ในช่วงแรก สี่ถึงห้า สัปดาห์กับพวกที่ใส่ brace ไว้เลยโดยที่ไม่ขยับนะฮะช่วงแรกอาจจะติดแต่ว่า finally แล้วเท่ากันนะครับ การที่เราขยับเร็วเกินไปเนี่ยปัญหาก็พบว่ามีโอกาส retear rate สูงขึ้นนะครับ แต่ range motion คนไข้อาจจะกลับมาได้เร็วกว่านะครับงั้นถ้าเราเจอคนไข้เนี่ยผ่าไปสัก สี่ สัปดาห์แล้วกลับมายกแขนให้เราดูได้นะครับ บอกว่าเนี่ยยกได้แล้วคุณหมอ happy อันนั้นคือขาดไปแล้วนะครับงั้น cuff repair เนี่ยควรจะต้องมี stiff บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะ Cuff ที่ tear นะครับรูใหญ่นะครับ มีโอกาส retear rate ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา early rehab เกินไปนะครับ เช่นมากกว่า สี่ เซนโอกาส retear rate ถึง เจ็ดสิบถึงเอ่อเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ มากกว่าสองเซนเนี่ยโอกาส retear เนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่านะครับ และโปรโตคอลที่ผมจะแนะนำนะครับคร่าวๆ สั้นๆ ก็คือจะเป็นแบบนี้ก็คือจะแบ่งเป็น ห้า stage ด้วยกัน ตัวที่เราต้องระวังมากที่สุดคือ stage หนึ่งกับ สอง นะครับ อันแรกคือ protection ก็คืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงหก สัปดาห์นะครับ stage ที่ สอง ก็คือ restore active range motion stage ที่ สาม ก็คือ strengthening นะเบาๆ stage ที่ สี่ ก็ strengthening มากขึ้น stage ที่ ห้า เป็น advanced mobility แล้วก็ strength นะครับ อันดับแรกก็คือเราจะต้องมี contact ของคนไข้ อันนี้สำคัญมากนะครับ คนไข้ rotator cuff เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า follow up ไปแล้วเนี่ย แล้วเขาหายไปเลยหรือช่วงที่เรายุ่งๆนะฮะ เราเดินทางไปต่างประเทศกลับมาเนี่ย คนไข้ result จะไม่ดีเลยนะ เพราะเราไม่ได้ดูแลใกล้ชิด งั้น fellow ผมเนี่ยเขาก็จะสแกน คิว อาร์ code ของลูกสาวคนไข้เสมอนะครับนะอันนี้ก็เป็นน้องไม้นะครับ ก็สแกน คิว อาร์ code ทุกครั้งนะครับ นะคนไข้ก็จะได้รับการดูแลอย่างดีนะครับ ได้รู้ว่า rehab protocol เป็นยังไงนะครับ นะ แล้วก็การประคบเย็นก็ช่วยในการลด pain นะครับ ลดบวม แล้วก็ทำให้ไข้นอนหลับได้ดีขึ้นนะฮะ สิ่งที่ควรจะทำก็คือแรกต้องสอนไข้ให้รู้ว่าเวลาใส่ abduction brace เนี่ยใส่ยังไงนะครับ abduction brace ที่ดีเนี่ยเราจะต้องอยู่ข้างตัวนะครับ X rotation ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ องศา ตรงที่เอวจะต้องรัดให้แน่น ตรงที่คอจะต้องรัดให้หลวมนะครับ เพราะว่าหลักการคือดันมันขึ้นไปไม่ใช่ห้อยนะครับ นะถ้านอนเนี่ยคนไข้จะบ่นแล้วไม่รู้จะนอนยังไง วิธีการก็คือเราจะต้องมีหมอนหนุนนะเวลาอาบน้ำอะไรเงี้ยก็ต้องสอนเขาว่าทำยังไงนะครับ ช่วงแรก ๆ เราก็จะ rehab น้อยๆก่อนนะครับ โดยการแค่กำแบมืองอเหยียดข้อศอกนะครับนะ อันนี้ก็คือการดูแลคนไข้สำคัญนะถ้านอนเนี่ยคนไข้จะบ่นเลยว่านอนไม่ได้บางทีต้องไปนอนเตียงนวด หมายถึงว่า recliner chair นะฮะ นะก็คือเวลานอนจะต้องมีหมอนสองใบครับ เป็นรูปตัว L ใบหนึ่งหนุนสะบักใบหนึ่งหนุนศีรษะนะครับ จะทำให้เขาเนี่ยหลับสบายรู้สึกว่ามีอะไรเนี่ย support หลังตลอดเวลานะครับ อันนี้สำคัญ อันที่สองคืออาบน้ำคนไข้จะบอกว่าคุณหมออาบน้ำลำบากมากนะครับ วิธีอาบน้ำก็คือหาให้เอาเก้าอี้พลาสติก หรืออะไรก็ได้ให้คนไข้วางแขนไว้ในท่ากลางนะครับ แล้วอาบฝักบัวนะครับ นี่คือท่าอาบน้ำนะครับ หรือบางคนก็ให้เอาพวกขวดโค้กมาหนีบเอาไว้นะครับ แล้วก็ในช่วงแรกเราจะเบาที่สุดนะครับ ก็คือให้กำแบมือป้องกัน shoulder hand syndrome เจอบ่อยนะฮะ ถ้าเราไม่ให้ไข้ขยับมือเนี่ยปล่อยไว้มือจะบวมนะครับ แล้วก็เกิดลักษณะเป็น stiffness เกิดเป็น shoulder hand syndrome ได้ ขยับข้อศอกด้วยนะครับ ผมเคยมีคนไข้กลับมาศอกติดเลยฮะ ไม่อยู่ในสลิงไม่ได้ขยับ elbow เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ abduction brace สำคัญไหมนะครับ เราแนะนำให้ใช้ abduction brace ในเคสที่คนไข้เนี่ยมี tear size เป็นตั้งแต่ medium size ขึ้นไปนะครับสองเซนนะพวกนี้ก็จะทำให้ retear rate เนี่ยมันลดลงนะครับ แล้วคนไข้ก็จะสบายขึ้นนะครับนะในกลุ่มที่มี tear size ใหญ่ ท่านี้ก็เป็นท่าที่ผมชอบมากคือเอาหมอนมาหนุนนะฮะการที่เราหนุนขึ้นไปยิ่งกางยิ่งเยอะเนี่ยโอกาส stiff หลังผ่าตัดเนี่ยยิ่งน้อยนะครับให้คนไข้กำแบมือนะครับงอเหยียดข้อศอก อยู่ในท่าที่พักแขนสบายๆเอาหมอนมาหนุนนะครับท่านี้ cuff ก็จะตึงน้อยนะครับนะเวลาขึ้นต้อง passive ขึ้นไปนะฮะท่านี้คนไข้นั่งพักเวลากลางวันเนี่ยเขาจะสบายมากนะครับงั้นเวลาที่คนไข้หายเนี่ยเราไม่ต้องมา rehab เยอะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะติดก็คือจะติดในท่า abduct external rotation นะครับ อีกอันที่สำคัญมากก็คือ periscapular muscle นะครับ อันนี้จะเจอบ่อยก็คือว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ย คนไข้จะเจ็บสะบักมากเลยนะครับ คนไข้จะเจ็บแล้วก็จะมี wing scapula เพราะฉะนั้นต้องเน้นให้คนไข้เนี่ยทำ scapular retraction นะครับ ด้านหลังแล้วก็การนวดแผนไทยนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ผมเนี่ยนวดให้คนไข้ประจำนะคนไข้มาก็จะติดใจมือหมอเลยนะฮะว่า เราก็จะทำการนวดตรง trapezius กับตรง rhomboid นะครับ ให้คนไข้พยายามแบะอกไว้นะครับ แล้วก็ทำ scapular retraction นะครับ อันนี้อย่าลืมนะฮะ คนไข้บางทีมาหายเจ็บไหล่แล้วแต่เจ็บ periscapular muscle นะครับ โดยเฉพาะ trapezius กับ rhomboid นะครับ cable slide นะครับ ก็จะเริ่มที่ประมาณสักสอง week ถึงสาม week ขึ้นไปในพวกที่เป็น tear size เล็กๆนะครับ ถ้า tear size ใหญ่เนี่ยผมไม่สอนเลยผมให้ทำน้อยที่สุด ยิ่งถ้าคนไข้ดื้อเนี่ย ผมจะขู่แล้วก็จะไม่ให้คนไข้ขยับเลยนะปล่อยให้ stiff ไปก่อนนะครับ ห้าม adduct กับ internal rotation อันนี้เจอบ่อยเวลาที่เราคนไข้ไป rehab เองนะครับ โดยที่เราไม่ได้สั่งเนี่ยบางทีเขาจับดัดนะครับ จะทำให้ tear ได้สองท่านี้เป็นท่าที่ cuff ตึงมากนะครับ อีกอันนึงคือระวังคนไข้ยักไหล่ เพราะคนไข้ในเวลาที่ arm sling มันหลวมเนี่ยนะครับ คนไข้จะพยายามยักไหล่ เพราะยักไหล่มันจะเกิดแรงดันขึ้นด้านบนเป็นแรง shear ทำให้ cuff ขาดได้นะครับนะนั้นสำคัญห้ามยักไหล่นะนะต้องตัวตัวไอ้ abduction brace ตัวล่างเนี่ยสำคัญมันจะช่วยดันขึ้นนะอันนั้นคือ stage ที่หนึ่งนะก็คือ protection ไว้ให้ดีนะเราก็จะ customize ไปตาม tear size ถ้าเกิด tear size ใหญ่เราก็จะค่อยๆ ช้าๆนะครับ แต่ tear size เล็กก็จะไปได้เร็วขึ้นนะฮะการทำ range motion หลังผ่าตัดใน stage ที่สองเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ หก สัปดาห์นะครับ แต่ถ้าไปในพวก partial thickness tear หรือว่า tear size เล็กเนี่ยผมจะเริ่มที่ สี่ สัปดาห์นะครับ หลังจาก หก สัปดาห์ไปแล้วเนี่ยนะครับพวกที่เป็น medium size small size tear เนี่ยเราก็จะให้คนไข้เริ่มทำ stretching exercise นะครับนะ นะ stretch นะครับ ค่อยๆไปนะ แล้วก็เริ่มทำเบาๆ sub maximal sub up เอ่อเอ่อ sub painful isometric exercise exercise ครับ เพื่อป้องกัน atrophy นะครับ โดยเฉพาะด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ แล้วก็วิธีการเช็คดูว่า scapular protraction หรือเปล่าง่ายๆ ให้คนไข้ทำ adduction เนี่ยเขาจะติดมากนะครับ และ elbow เขาเนี่ยสองข้างจะไม่เท่ากันนะ ข้างที่ยาวกว่าเนี่ยนะครับก็คือข้างที่มี scapular protraction ในพวกนี้เราจะเจอบ่อยในคนไข้ที่เป็น cuff tear นะคนไข้มักจะมี wing scapula แล้วก็มี scapular protraction นั้นต้องเราต้องพยายามเน้นนะฮะเรื่องการทำ periscapular muscle exercise ตั้งแต่แรกนะครับ internal rotation เนี่ยจะไปช้าที่สุดนะครับ หลังสุดเลยนะฮะอย่ารีบนะครับว่า internal rotation เป็นท่าที่ตึงมาก แล้วบอกคนไข้ว่าท่าเนี้ยจะมาช้าที่สุดนะครับ อย่าเพิ่งรีบดัดนะนะ internal rotation ก็จะช้าที่สุดเวลาทำแล้วก็ให้คนไข้ทำ peris ทำตัวแอนอกนะครับ เหมือนท่า leader นะครับแอนอกนะครับ แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นไปนะโดยทั่วไปเราก็จะทำตัว internal rotation เนี่ยช้าที่สุด การฉีดสเตียรอยด์ผิดหรือเปล่าครับ การฉีดสเตียรอยด์หลังผ่าตัดเนี่ยนะฮะคนไข้พวกนี้บางครั้งเนี่ย cuff ซ่อมดีติดดีแต่ปวดนะครับนะเพราะว่าคนไข้เนี่ยมี painful stiff มี paper ออกมานะครับพบว่าถ้าเราฉีดสเตียรอยด์หลัง แปด สัปดาห์ไปแล้วเนี่ยนะฮะค่อนข้างปลอดภัยนะครับ นี่เป็น paper ของยังซูคิมนะครับ ก็พบว่าค่อนข้างปลอดภัย ไม่ได้เพิ่ม risk ในการเกิด cuff retear นะครับ ซึ่งผมฉีดประจำนะฮะหลังจาก แปด สัปดาห์ ถ้าคนไข้ยังมี stiff หรือว่ามีอาการตึงเจ็บมากอยู่ฉีดสเตียรอยด์ได้นะครับ หลังจากนั้น phase ที่ สี่ ก็เป็น progressive strengthening exercise นะครับนะนะครับ exercise ตัวกล้ามเนื้อ periscapular muscle แล้วก็ rotator cuff นะครับนะอันนี้ก็เป็น phase ที่ สี่ นะครับนะฝึกตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว periscapular muscle นะครับพวกนี้มักจะมี weakness นะครับนะแล้วก็train ตัวกล้ามเนื้อนะครับ cuff ด้านหน้าและด้านหลังนะส่วน supraspinatus เรายังเรายังไม่เน้นมากนะครับนะหลังจากนั้นไป phase ที่ห้าเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะที่เป็น advanced มากขึ้นนะครับนะ phase ที่ ห้า ก็จะเป็นลักษณะเป็น sport specific นะเป็นเป็น advanced mobility เข้ายิมนะครับฝึกกล้ามเนื้อนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ หก เดือนนะครับ อันนี้เรามาดู customize แต่ละแบบนะครับ อันนี้คือ small size tear นะครับพวก small size tear อย่างที่ผมบอกไปก็คือพวกนี้เนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงสี่ week ในพวก small size partial thickness tear เนี่ยผมก็จะใส่ตัว sling นะครับนะอยู่ที่ประมาณ สี่ สัปดาห์นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ small size tear นะครับ เย็บไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้คนไข้เริ่ม mobilize ได้ เพราะว่าการที่เราใส่ abduction brace หรือ arm sling เนี่ยไม่แตกต่างกันนะครับ ในพวกที่เป็น small size หรือ partial thickness tear นะครับ นะพวกนี้เราก็ให้คนไข้เนี่ย passive motion ได้นะครับ ที่ประมาณ สอง สัปดาห์นะครับนะเริ่มขยับแล้วก็ให้เริ่ม passive external rotation ได้นะครับ นะนี่ที่ สี่ สัปดาห์ ถ้า small size tear อย่างนี้เราก็สามารถที่จะเริ่ม mobilization ได้นะครับ ที่ หก สัปดาห์ก็เป็น active assistive ขึ้นไปได้แล้วนะครับ นะ ต่อไป medium size medium size เราก็จะเบาลงหน่อยนะครับ เราก็จะใส่ sling ไว้ประมาณ หก สัปดาห์นะครับ ขั้นตอนแรก ๆ เหมือนกันนะครับ คือเอ่อ elbow นะครับ hand เอ่อ exercise เหมือนกันหมดนะครับ นะอันนี้ก็เป็น medium size tear นะครับ medium size tear เนี่ยที่นะเราก็ start เหมือนกันนะครับ ก็คือเอ่อเริ่มที่ สอง สัปดาห์เราก็ใช้เริ่มคนไข้เนี่ยเริ่มทำ passive นะครับ abduction แล้วก็ gentle external rotation limit by pain นะครับ ไม่ต้องดันไปเยอะนะครับ อันนี้ก็จะป้องกันไม่ให้เกิด stiffness ก็คือเราป้องกันไม่ให้ rotator interval เนี่ยมันปิด การที่ abduct จะช่วยป้องกันไม่ให้มี axillary pouch เนี่ยมันมี contracture นะครับงั้นท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ safe นะครับ นะที่ สี่ สัปดาห์นะครับ แล้วก็เริ่ม นะ exercise มากขึ้นนะครับนะ นะนี่ก็เป็นลักษณะที่เป็น medium size tear นะ ต่อไปที่หก week นะครับ ก็ให้ exercise มากขึ้นเรื่อยๆ ตาม step นะครับ นะ นะที่แปด week แล้วก็ให้คนไข้เริ่ม stretch แล้วนะฮะดันกำแพงนะครับ แต่ถ้าไม่ชัวร์หรือคนไข้ดื้อเนี่ยนะครับ เราก็ช้าหน่อยนะ อันนี้ก็คือตัวกล้ามเนื้อรอบสะบักนะครับ ต้องคอยยืดคอยนวดนะครับ ต่อไปถ้าเป็น large size tear เนี่ย large size tear นะครับ อย่างคุณลุงคนนี้นะก็เป็นลักษณะที่เป็น massive rotator cuff tear นะครับ มี proximal migration supra infraspinatus ขาดนะครับ มี proximal migration พวกนี้เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็จะพยายาม rehab แบบน้อยที่สุดเลยนะนะดึงไม่มาครับ ดึงปิดไม่ได้นะครับ ต้องไป release เหมือนที่พี่จิ๋วทำก็คือ release ตัว coracohumeral ligament นะครับ จากตัว coracoid process นะครับ เสร็จแล้วก็ เข้าไปทำการ mobilize cuff นะครับ หลักการสำคัญก็คือเราจะต้อง tension free repair นะครับ release ตัว cuff ให้นิ่มนะครับ ก่อนที่เราจะประกบกับ นะฮะ หลังจากนั้นนี่คือ coracoid process นะครับ ก็ release นะครับ จนกระทั่งมันไม่มี tension นะครับ มั่นใจว่าปิดได้นะครับ ถ้าปิดไม่ได้เราก็ปิดได้เฉพาะที่มันอยู่ก็คือเป็น single row ไปนะฮะ แต่ถ้าฟุตมันสามารถดึงมาถึง footprint ได้ก็ก็ปิดเข้ามานะ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้มักจะเป็น L หรือ reverse L นะซะส่วนใหญ่ น้อยที่น้อยรายที่จะทำเป็น side to side นะครับนะ คราวนี้เราก็ reduce เข้ากับ apex นะครับ แล้วก็เข้าไป mobilize cuff นะก็ปิด cuff ได้หมดนะผมจะพยายามกระจายให้มันกว้างนะครับ ใช้ suture เยอะรูหนึ่งเราก็จะใช้ไหม เจ็ด เส้นนะครับ ใส่เข้าไปตัวที่ตัว lateral row นะฮะ Post op เนี่ยพวกนี้เราจะไม่ rehab เลยนะฮะแค่กำแบมืองอเหยียดข้อศอกนะครับ นะเพราะว่าในกลุ่มที่เป็น massive tear เนี่ยนะครับ นะไม่ต้องกลัวติดครับ เรา rehab ไปนานๆ มันก็กลับมานะครับ ถ้าติดก็ฉีดสเตียรอยด์นะครับ หลัง แปด สัปดาห์ไปแล้วเนี่ยฉีดก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ นะคนไข้ก็ นะครับ สรุปก็คือ take home message นะครับ เวลาที่เราดูแลคนไข้ rotator cuff เนี่ย อันแรกก็คือ pre-op counseling นะครับ บอกเขาว่า cuff healing เนี่ย อย่างน้อย หก เดือนนะครับ stiffness เป็นส่วนหนึ่งของ healing นะครับ บอกคนไข้ว่า stiffness เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่ามันติดเนี่ยโอกาสที่จะ fail ก็จะน้อยกว่า แล้ว customize นะครับ ในการดูแล post op นะอยู่ที่ tear size tissue quality นะครับ patient compliance นะครับ แล้วก็ intra-op stability นะครับ ขอบคุณครับ